กับช่วงนี้นะครับขอเชิญคุณหมออุดมรินคำ ผู้ผลิตและผู้วิจัยสมุนไพรคาวตองนะครับได้มากล่าวขยายความท้ายบทนะครับกับอาการของทางกะโสมเครือโสมนะครับที่จังหวัดภูเก็ตเชิญคุณหมออุดมเลยครับ
กรณีของผู้ป่วยที่เป็นโรคปวดขานะครับเดินไม่สะดวก ส่วนใหญ่ อาการเหล่านี้จะเกิดกับผู้หญิงหลังวัยหมดประจำเดือนแล้ว จะมีการทรุดของกระดูกนะฮะโรคกระดูกพรุนหรือไม่ก็จะเป็นหมอนรองกระดูก ไม่แข็งแรงนะครับก็ทำให้เกิดการกดทับของกระดูกสันหลังไปทับเส้นประสาทที่เราเรียกว่ากระดูก เส้นประสาทถูกกดทับ แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับอาจจะเกิดจากการติดเชื้อที่ทำให้เส้นประสาทอักเสบก็ได้ ผมมีภาพนะครับจากหนังสือ The Ultimate Medical Encyclopedia นะครับหนังสือเล่มนี้แต่งโดยคุณมาร์ตินโพเดสโตนะครับ ก็ขออนุญาตเอารูปมาให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมดูกันนะครับ ใน หน้านี้นะครับ จะเป็นลักษณะของการตรงบริเวณไหนบริเวณหนึ่งสมมติว่าทางซ้ายเนี่ยนะครับถูกกดทับก็จะเกิดการอักเสบ เส้นประสาทก็จะถูกกดจนแคบนะฮะพอมีการกดทับก็จะเกิดการอักเสบ เส้นประสาทที่อักเสบหรือว่าอวัยวะอะไรก็ตามที่อักเสบก็จะบวม พอบวมเสร็จปุ๊บเนี่ยร่องรอยร่องที่เส้นประสาทออกมาเนี่ยเท่าเดิมแต่เส้นประสาทบวมก็จะมีแรงกดแรงขึ้นก็จะเกิดการอักเสบปวดนะฮะยิ่งเดินไปสมมุติว่ากรีดยางไป3ต้นอาการกดทับนี้ก็จะแรงขึ้นก็จะปวดมากขึ้นก็ต้องหยุดเหมือนที่กาเคยเล่าให้ฟังนะครับ ทีนี้ กลไกของสมุนไพรคาวตองนะครับน้ำหมักสมุนไพรคาวตองเนี่ยเขาก็จะไปลดการอักเสบนะฮะลดการอักเสบที่อื่นด้วยนะฮะทั้งร่างกายเราจะมีการอักเสบตลอดเวลา เขาบอกว่าการทำงานทุกชนิดการออกกำลังกายทุกชนิดเกิดการอักเสบหมดเลยนะฮะทีนี้สมุนไพรคาวตองเองมีฤทธิ์ ลดการอักเสบ ร่างกายทั้งทุกส่วนเกิดการอักเสบในขณะทำงานแต่ว่าตรงเนี้ยตรงที่ไขสันหลังเนี่ยจะมีการอักเสบรุนแรงมากสมุนไพรคาวตองแก้อักเสบได้ไม่มากนักเพราะฉะนั้นเนี่ยการอักเสบที่อื่นเล็กๆน้อยๆตามตำแหน่งต่างๆของร่างกายก็จะถูกกลบก็จะถูกรักษาบดบัง การอักเสบตรงที่ไขสันหลังที่ชี้ให้เห็นเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นการอักเสบที่มันโผล่ขึ้นมาเด่นกว่าเพื่อนนะฮะ ด้วยหลักการแล้วนะครับปัจจุบันนี้เขาทราบว่าเรื่องของสเต็มเซลล์เรื่องของเซลล์ต้นกำเนิดนะครับ การอักเสบทุกชนิดนะครับ กระตุ้นให้สเต็มเซลล์วิ่งมาซ่อมแซม เราจะเห็นว่าถ้าเหลือการอักเสบจุดเดียวเนี่ยนะครับก็จะเป็นจุดเด่นนะครับที่ สเต็มเซลล์มองเห็นผ่านสัญญาณเคมี ผ่านสัญญาณไฟฟ้าของร่างกายนะครับสเต็มเซลล์ที่มีอยู่ก็จะวิ่งมาเกาะแล้วก็มาซ่อมแซม แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นไหมก็เกิดขึ้นตลอดเวลา แต่รักษาไม่ได้ไม่หายนะฮะทีนี้วันหนึ่งเนี่ยก็เอาสมุนไพรคาวตองไปกิน สมุนไพรคาวตองเองไปกระตุ้นให้ไขกระดูกสร้างนะครับ แล้วก็ปลดปล่อยสเต็มเซลล์ออกมานะครับจำนวนสเต็มเซลล์เนี่ยที่ปกติในกระแสเลือดเนี่ยที่ไหลเวียนอยู่เนี่ยก็จะมีประมาณ 1-10 ล้านเซลล์ไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเรากินสมุนไพรคาวตองเข้าไปนะครับ ก็จะไปกระตุ้นให้ไขกระดูก ไปกระตุ้นให้อวัยวะต่างๆ ที่มีสเต็มเซลล์อยู่นะครับปลดปล่อยสเต็มเซลล์ออกมา แล้ววิ่งไปตำแหน่งที่เกิดการอักเสบที่เด่นชัดที่สุดก็คือตรงตำแหน่งที่เจ็บอยู่นะครับสเต็มเซลล์เนี่ยมีหน้าที่ซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย พอไปเกาะในตำแหน่งนั้นทางการแพทย์ก็จะเรียกว่า homing นะฮะไปอยู่ตรงบ้านนะครับ ทีนี้พอ homing เสร็จปุ๊บเนี่ยสเต็มเซลล์ไม่ใช่เซลล์ประสาทนะครับ การจะซ่อมเซลล์ประสาทได้สเต็มเซลล์ก็จะต้องแปลงร่างนะฮะเปลี่ยนแปลงตัวเองที่เขาเรียกว่า differentiate ไปเป็นเซลล์ประสาทนะครับ อะไรที่เสียหายสึกหรอสเต็มเซลล์โดยหลักการแล้วเปลี่ยนไปเป็นเซลล์ชนิดนั้นได้ทั้งสิ้นนะครับ วันเวลาผ่านไปนะครับ เห็นกะบอกว่าประมาณ 1 เดือน เรากินสมุนไพรคาวตองทุกวัน กระตุ้นสเต็มเซลล์ทุกวัน เกิดจำนวนประชากรของสเต็มเซลล์ไปเกาะไปซ่อมแซมทุกวัน การอักเสบนะครับ กับการรักษาก็เหมือนสงครามชีวภาพที่เกิดขึ้นตลอดเวลา ในสมรภูมินั้นนะครับ ผ่านไป 1 เดือน ตอนนี้อาการเจ็บบาดเจ็บหายไปนะครับจนกระทั่งลืมไปแล้วว่าเจ็บหลัง แสดงว่าสงครามชีวภาพอันนั้นเนี่ยร่างกายของกะตอนนี้ชนะละนะครับ